ดอกเบี้ยไทยนี่นะครับสูงที่สุดในรอบ 9 ปีแล้วหลังจากที่กนง.มีการปรับดอกเบี้ยครั้งล่าสุดเนี่ย 0.25% นะครับเกิดอะไรขึ้นถึงแม้ว่าเงินเฟ้อไทยเนี่ยจะลดลงแบบต่ำมากๆแล้วแต่ว่าครึ่งหลังของปีนี้เนี่ยจะมีความท้าทายใหม่รอเราอยู่เช่นเรื่องของอเมริกาจะถดถอยนะครับจีนเองที่ไม่ได้ฟื้นอย่างดีเท่าที่ควรเนี่ยไทยจะรับมืออย่างไรหากไม่มีรัฐบาลเดี๋ยวกินเล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
การลงทุนแบบภาพใหญ่เนี่ยเป็นการลงทุนที่เข้าใจง่ายและก็มีรูปแบบตายตัวนะครับเพื่อนๆสามารถคาดการณ์วิกฤตได้ล่วงหน้านะครับรวมถึงรู้ว่าอะไรมีความเสี่ยงและอะไรกำลังเป็นขาขึ้นดังนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางในการลงทุนอีก 6 เดือนข้างหน้าอีก 3 ปีข้างหน้าว่าอะไรกำลังจะมาเนี่ยสามารถกดติดตามได้ที่ห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมฮะคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องเศรษฐกิจการลงทุนไปด้วยกันครับใครชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยกดไลค์กดติดตามมาไว้หรือว่าอยากจะสนับสนุนช่องนี้ผ่านการเป็นสมาชิกกดจอยข้างล่างได้เช่นเดียวกันนะครับในคลิปนี้ฉันคุยเรื่องของเศรษฐกิจของประเทศไทยครับเพราะซึ่งล่าสุดเนี่ยนะฮะดอกเบี้ยประเทศไทยเนี่ยยังคงสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องครับและปัจจุบันเนี่ยสูงที่สุดในรอบ 9 ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหากพูดถึงภาพรวมการขึ้นดอกเบี้ยนะครับก็ต้องบอกว่าหลายประเทศเนี่ยโดยเฉพาะ emerging market นะครับบราซิลเนี่ยเริ่มมีการผ่อนผันนโยบายกันแล้วนะฮะมีการลดดอกเบี้ยกันแล้วเพราะว่าประเทศเหล่านั้นนี่นะครับเงินเฟ้อเริ่มเข้าสู่ร่องเข้าสู่รอยครับจะมีก็แต่ประเทศกลุ่มยุโรปนะครับแล้วก็อเมริกาเนี่ยที่ยังคงขึ้นดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องเพราะว่าเงินเฟ้อเนี่ยนะครับยังเพิ่งลงมาช้ากว่าที่อื่นนั่นเองสำหรับประเทศไทยแล้วนะครับต้องบอกเงินเฟ้อเนี่ยไม่ได้สูงอะไรขนาดนั้นเลยนะฮะซึ่งปัจจุบันนี้ครับเงินเฟ้อไทยเนี่ยเรียกว่าลดลงอย่างรวดเร็วนะครับเมื่อเทียบเป็นเดือนต่อเดือนเนี่ยเพิ่มมาเพียงแค่ 0.2% เท่านั้นเองก็เรียกว่าต่ำที่สุดในรอบ 20 เดือนเลยทีเดียวนะครับทำให้เงินเฟ้อไทยโดยรวมเนี่ยนะครับเมื่อเทียบเป็นรายปีเนี่ยนะก็เติบโตเพียงแค่ 1-2% เท่านั้นนะครับจากเมื่อก่อนหน้านี้นะฮะสูงถึงประมาณ 7% วันนี้เนี่ยก็เหลือมาเพียงแค่ 0.2% แล้วนะครับหรือพูดอีกนัยนึงเนี่ยต้องบอกว่าเงินเฟ้อบ้านเราเนี่ยนะครับค่อนข้างไม่เฟ้อเลยนะจะโน้มไปยังจะเกือบฝืดซะด้วยซ้ำนะครับอย่างเช่นเกิดขึ้นในจีนเองก็ตามและหากไปเทียบกับทางยุโรปเองก็ตามนะครับในฝั่งของ UK สหรัฐอาณาจักรเนี่ยเงินเฟ้ออยู่ที่ 7.9% นะครับเห็นได้ชัดว่าความต้องการการขึ้นดอกเบี้ยของทางฝั่งนู้นเนี่ยนะต้องการมากกว่าไทยเราเยอะแต่ไทยเราเนี่ยก็ยังคงขึ้นดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องและล่าสุดอยู่ที่ 2.25 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคำถามคือทำไมฮะจากถ้อยแถลงของทางแบงก์ชาตินะครับก่อนหน้านี้เนี่ยก็ได้ออกมาบอกว่าถึงแม้เงินเฟ้อจะเริ่มลงมาเยอะแล้วก็ตามนะครับแต่ในภายภาคหน้าหรือในอนาคตเนี่ยมันมีโอกาสที่เงินเฟ้อจะเติบโตกลับขึ้นมามากได้เช่นเดียวกันดังนั้นการปรับดอกเบี้ยของแบงก์ชาติเนี่ยนะครับไม่ใช่การปรับดอกเบี้ยเพื่ออ้างอิงในข้อมูลปัจจุบันเท่านั้นยังต้องคาดการณ์ข้อมูลในอนาคตด้วยนั้นการขึ้นดอกเบี้ยแบบนี้เนี่ยก็เรียกว่าการขึ้นแบบผ่อนคันเร่งนะครับก็คือไม่ได้หยุดแล้วก็ไม่ได้กลับลำนะครับเพียงแค่ผ่อนลงหรือว่าขึ้นดอกเบี้ยที่ช้าลงเท่านั้นครับและอีกเหตุผลหนึ่งที่ทางแบงก์ชาติบอกนะครับก็คือการที่เงินเฟ้อวันนี้เนี่ยมันลดลงอย่างรวดเร็วมากๆเหลือเพียงแค่0กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นครับอันมาจากว่า เงินเฟ้อในปีที่แล้วเนี่ยนะครับฐานมันค่อนข้างสูงครับนั่นหมายความว่าถ้าหากมองจริงๆในวันนี้เนี่ยครับฐานมันก็เริ่มต่ำลงถูกไหมฮะแล้วปีหน้าเนี่ยอาจจะมีการปรับตัวขาขึ้นกลับมาอีกรอบหนึ่งของเงินเฟ้อเองก็เป็นไปได้ครับจากการคาดการณ์ของการปรับขึ้นดอกเบี้ยนะครับศูนย์วิจัยกสิกรเนี่ยก็มองว่าอาจจะขึ้นดอกเบี้ยอีก 0.25% นะครับและน่าจะจบแล้วล่ะนะวัฏจักรขาขึ้นของปีนี้นะครับก็หมายความว่าถ้าหากขึ้นอีก 0.25 ก็อยู่ที่ 2.5% นั่นเองหากถามว่าต่อจากนี้เนี่ยมันมีเหตุการณ์ที่ทำให้เงินเฟ้อกลับขึ้นมาได้หรือเปล่าความจริงคือมีเลยนะครับอย่างเช่นราคาน้ำมันเนี่ยที่ค่อนข้างเริ่มปรับตัวสูงขึ้นนะครับในตลาดโลกนะเกิดความร่วมมือกันนะครับในการลดกำลังการผลิตของซาอุดิอาระเบียเองก็ตามหรือทางกลุ่มโอเปกเองก็ตามทำให้ราคาน้ำมันปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 80 เหรียญดอลลาร์ต่อบาร์เรลแล้วนะครับอีกทั้งในฝั่งของราคาอาหารนะครับยังมีเหตุการณ์เรื่องของภัยแล้งนะฮะจากเอลนิโยอีกด้วยนะทำให้มีแนวโน้มที่ราคาอาหารปัจจุบันเนี่ยนะครับจะสูงขึ้นไปมากกว่านี้ครับเนื่องจากผลผลิตเนื่องจากความแล้งนั่นเองรวมถึงนะครับข้อตกลงการส่งออกธัญพืชของยูเครนนะที่รัสเซียเนี่ยทำข้อตกลงกันไว้เนี่ยดูเหมือนจะยุติไปแล้วด้วยนะครับทำให้ความขาดแคลนเนี่ยนะฮะการขนส่งอาหารเนี่ยยิ่งยากยิ่งแพงเข้าไปใหญ่ครับในมุมของการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยนะครับหลายคนก็จะมีมุมมองว่าแหมการขึ้นแบบนี้เนี่ยคนที่มีหนี้ก็จะลำบากสิมาเป็นการเพิ่มค่าใช้จ่ายนะครับด้านดอกเบี้ยของประชาชนหรือเปล่านะครับแต่ก็ต้องบอกว่าทางแบงก์ชาตินี่นะครับเขามีความตั้งใจในการที่จะลดเงินเฟ้อเป็นสำคัญนะโดยท่านเนี่ยก็บอกว่าเงินเฟ้อนี่นะครับทำให้ค่าใช้จ่ายค่าครองชีพของประชากรเนี่ยนะฮะสูงมากกว่าอัตราดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นนะครับกล่าวคือขึ้นดอกเบี้ยมันก็กระทบจริงๆนั่นแหละแต่ก็ยังกระทบน้อยกว่านะครับเมื่อเทียบกับเงินเฟ้อถ้าปล่อยให้มันหลุดผ่านขึ้นมาได้ครับอีกทั้งนะครับแบงก์ชาติเนี่ยต้องการที่จะมีกระสุนเตรียมตัวเอาไว้นะครับในกรณีที่เศรษฐกิจไม่ดีในอนาคตนะครับเพื่อจะมีกระสุนเอาไว้อัดฉีดนโยบายทางการเงินต่อนะยืดหยุ่นได้มากกว่านี้ครับให้เปรียบเทียบแบบนี้ครับวันนี้เนี่ยเศรษฐกิจไทยเนี่ยยังค่อนข้างแข็งนะครับยังไปได้นะฮะอันนี้มุมของแบงก์ชาตินะยังคงเติบโตต่อไปประมาณ 3% เนี่ยนะครับหากเราขึ้นดอกเบี้ยได้ก่อนเนี่ยนะครับก็ต้องรีบขึ้นดอกเบี้ยไปนะครับเพื่อจะแบบว่าเหมือนเรามีกระสุนเตรียมไว้ในการเก็บในการลดดอกเบี้ยได้สูงนั่นเองถ้าในวันหนึ่งเนี่ยนะฮะมันเกิดความผันผวนทางเศรษฐกิจมันเกิดการฝืดเคืองมันเกิดการถดถอยของประเทศที่เป็นคู่ค้าของเราเนี่ยนะครับเราจะมีกระสุนมีมาร์จิ้นนะครับมีส่วนต่างไว้ลดดอกเบี้ยได้เพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งฮะอารมณ์เหมือนคนแบบกำลังขาดยาเนี่ยพอฉีดยาปุ๊บมันก็ฟื้นฟูขึ้นมาถูกไหมครับแต่ถ้าเราให้ยาอยู่เรื่อยแบบว่ายายืดหยุ่นอยู่เรื่อยเนี่ยคนก็จะเคยชินกับความยืดหยุ่นประมาณนี้พอเกิดวิกฤตจริงๆเนี่ยนะครับให้ยาไปมันก็เรียกว่าไม่ค่อยกระเตื้องแล้วนะฮะมันดื้อยาไปแล้วนั้นต้องอดยาสักแป๊บหนึ่งก่อนครับซึ่งหนึ่งปัจจัยที่ค่อนข้างขาดหายไปนะครับจากก่อนหน้านี้เนี่ยคือเรื่องของประเทศจีนครับที่มีการบริโภคภายในกันมากขึ้นนะครับซื้อของไทยหรือว่าเที่ยวไทยเนี่ยลดน้อยถอยลงไปนั่นเองและเศรษฐกิจจีนก็ไม่ได้สู้ดีนักสักเท่าไหร่นะครับทำให้ ปัจจัยหนุนเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มหายไปครับต่อไปครับในภาคของอุตสาหกรรมเองก็เช่นเดียวกันนะครับถึงแม้จะมียอดต่างๆนะเริ่มที่จะฟื้นตัวเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับแต่ว่าทิศทางการฟื้นตัวเนี่ยก็มีการชะลอลงอย่างต่อเนื่องฮะซึ่งก็เข้าใจได้นะครับประเทศคู่ค้าของเราเช่นยุโรปเองก็ตามหรืออเมริกาเองก็ตามนี่นะครับก็ demand ความต้องการก็ลดน้อยถอยลงไปครับแม้กระทั่งฝั่งของการส่งออกไทยก็มีการติดลบอย่างต่อเนื่อง9เดือนติดแล้วนะครับอีกทั้งในฝั่งของการท่องเที่ยวนะครับการฟื้นตัวของท่องเที่ยวเนี่ยก็ยังไม่ได้กลับมาเต็มที่40ล้านคนเท่าที่ก่อนโควิดนะครับอยู่ที่ราวๆ20ล้านคนหรือว่าประมาณ 50% เท่านั้นพูดง่ายๆคือตอนนี้การท่องเที่ยวเนี่ยหายไปครึ่งหนึ่งนะครับยังไม่ได้ฟื้นกลับมาเลยการส่งออกเนี่ยก็ติดลบนะครับท่องเที่ยวก็ไม่กลับมาเนี่ยก็ทำให้ภาพรวมเนี่ยมันยังคงอึมครึมอยู่ครับอีกทั้งนะครับจากการทำงานของดร.กอบศักดิ์เนี่ยก็มองว่าปีหน้านี้นะครับเศรษฐกิจของโลกอาจจะมีการถดถอยได้ครับซึ่งถ้าโลกถดถอยเนี่ยไทยเราเนี่ยถูกกระทบอยู่แล้วถ้าว่าเป็นประเทศส่งออกถูกไหมฮะดังนั้นเนี่ยถ้ารัฐบาลใหม่มาเนี่ยก็ต้องเตรียมรับมือประเด็นตรงนี้ด้วยนะครับอีกประเด็นนึงก็คือตอนนี้นะครับเฟดเนี่ยยังคงขึ้นดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องนะและการขึ้นดอกเบี้ยต่อเนื่องแบบนี้เนี่ยก็ทำให้ตลาดทุนเนี่ยนะครับค่อนข้างดิ่งรวมถึง demand ในประเทศก็ค่อนข้างดิ่งด้วยนะครับดังนั้นยังจะหวังให้อเมริกาเนี่ยมาบริโภคกระจับจ่ายใช้สอยแบบเหมือนเดิมเนี่ยก็คงจะเป็นไปได้ยากในช่วงต่อจากนี้ฮะดังนั้นนะครับหากพูดถึงภาพรวมกันจริงๆแล้วเนี่ยความท้าทายในช่วงครึ่งปีหลังหรือต้นปีหน้าเนี่ยมันมีอย่างแน่นอนนะครับในฝั่งของทางคลังเองนะฮะก็มีการคาดว่าถ้าแบบรัฐบาลใหม่ยังไม่ได้มาเนี่ยนะครับหรือว่ามีความล่าช้าออกไปเนี่ยการที่จะเปิดงบใหม่ๆออกมาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจกระตุ้น GDP เนี่ยมันก็ค่อนข้างอืดนะครับสะดุดแน่ๆฮะอันนี้ก็เข้าใจได้นะครับช่วงเวลาที่แบบว่าหัวเลี้ยวหัวต่อนะฮะเศรษฐกิจไม่ค่อยดีเนี่ยถ้ามันมีมาตรการอะไรจากทางรัฐบาลเข้ามาเนี่ยมันช่วยพยุงหรือช่วยแก้เกมหรือเป็น key game key changer ได้เพราะว่าไทยเราเนี่ยนะครับภายในเนี่ยก็มีปัญหาจริงๆนะอย่างเช่นเรื่องของหนี้สาธารณะนะครับประชาชนหนี้ครัวเรือนเนี่ยก็เรียกว่าหนักหน่วงกันอยู่แล้วนะฮะถ้าโดนเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยไปอีกเศรษฐกิจภายนอกเนี่ยย่ำแย่ถดถอยไปอีกเนี่ยนะครับก็จะกระทบต่อประชาชนไม่มากก็น้อยแหละครับนี่ความท้าทายที่เกิดขึ้นในปีหน้านะครับอัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้นเงินเฟ้อที่อาจจะกลับมาได้ demand ต่างๆนะหดตัวลงการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดของสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็ demand ของจีนเนี่ยที่นิ่งๆไปด้วยยังไงทางรัฐบาลใหม่เนี่ยก็นี่เป็นโจทย์สำคัญในการที่จะกลับเข้ามาแก้ปัญหาเลยนะครับสำหรับขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยฮะและขอเวลา1วินาทีนะกดติดตามช่องนี้ให้ถึง1ล้าน sub ไปเลยครับสำหรับใครก็ตามอยากฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกเป็น premium content นะฮะกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ครับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะและสุดท้ายนี้นะครับถือที่นั่นกว่าก็เลยก่อนเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ การลงทุนที่ดีที่สุดอาจจะไม่ใช่การลงทุนที่ได้รับผลตอบแทนสูงที่สุดนะครับแต่เป็นการลงทุนที่คุณสามารถที่จะคาดการณ์ในอนาคตได้และทำให้คุณนอนหลับได้มากที่สุดเศรษฐกิจมหภาคนั้นเป็นนกลไกที่เคลื่อนตัวช้านะครับและก็คาดการณ์ได้คุณจะรู้ได้เลยว่าอีก6เดือนข้างหน้าอีก3ปีข้างหน้าอะไรกำลังจะมาอะไรกำลังจะมีความเสี่ยงมีกองทุนมากมายนะครับที่ทำให้เพื่อนๆสามารถที่จะวางเงินได้อย่างปลอดภัยดังนั้นถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางการลงทุนเนี่ยสามารถกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
I met you in the summer when you left it was cold.